ไปแล้วครับไปแล้ว ลงถ่ายคลิปอ้าว <laughs> ลงกดถ่าย
เอาไปเอาไป
เอาไหมเอาไหม เอาละครับผม เอาไปกันเด้อพี่น้อง โอ้เด็ดได้งัดกันแล้ว แต่ผมว่าปลาปลาหนังครับปลาหนัง
แม่นบ่
แมนเห็นเห็นแดงๆนะ ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ย
ทนไปใส่วะ
เอาขึ้นกันมาครับนี่
เอาขึ้นเร็วขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอาขึ้นแล้วตัวนี้อันนี้ เสือเด้อ โอ้เอาขึ้นเบิดแล้วตัวนี้
นี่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 
เอา หาแล้วครับ ดูกันครับผมพี่น้องเอ้ย คนไทยกันยากยากเลย
ลงไปเลยดิ โคตรเกลือคือจิโร่มัน
ไปแล้ว บ่ท่านเห็นตัวนะครับเดี๋ยวมึงผู้เพื่อน งัดก่อนครับ
ปลาอย่าง
ปัน
ปลานกเขา
แม่นบ่
อีกำ ไอ้กำบ่
บ่นะผมว่า
คือปลาอีก่ำไง
อ๋อค่าแข้ง
คืออีก่ำเนี่ยกำไม่สู่หัก
อ๋อครับ จักป่าหยังเด้อบัดนี้เด้อเถียงกันแล้วเด้อผู้หนึงว่าป่าหนังแล้วผู้ <laughs> ปลาเกตตัวนี้
สิลองมองว่าจะขึ้นไหนบ่
เอาครับ อ่าผมมาเมืองสิขึ้นให้บ่ อุ้ย
ไปกำบ่
แมนแมนแมนผมว่าแมนคือผีว่าแหละอีกำ
ตัวใหญ่อยู่ดิ
ใหญ่ใหญ่อยู่
โลอยู่แล้วเนาะ
สองคนแล้วผมว่า
เอาบอกอ่อนไปก่อนแล้วเนาะ
ผมเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวผม
ไม่ยอมอยู่โอ้ยหัวเราบางตัวหมู่บ้านถือซีโร่เมื่อย
นี่เป็นแนวนี้ที่เนาะครับ
คันมันขาดว่าคันตัวนี้เบากว่าตัวนี้ คันเบากว่าจีบิวอยู่
เอา เอาจนยอมพุ่นนะครับ
อ๋อนกเขานกเขานก
นกเขานกเขาใส่งามเลย จะวิ่งจากเงี้ยวๆกับเมืองสันไปเรื่อยช่วงนี้ ได้ละตัว
เดี๋ยว
สีท้ายต่อหรือสิบ <laughs> จะนี่ ใช่ละอุ้ยไปพูดแล้ว
โอ้ยก็จะยอมยากแต่อีพ่อเป็นไงเด้อ
ยอมเถิดอีพอเอ้ย ไปอย่างเดียวครับไปอย่างเดียว ไปแล้ว
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมเขาไม่ยอม
หนูไม่ยอมเดี๋ยวก็ได้ปินท้อง อืม พูน มึงได้ครับพูน
เดี๋ยวครับ
เป็นจังไดครับวันนี้คือจัง
มันไม่ยอมเปลี่ยนเอา
มันบ่ยอมจักเถื่อเลย เอาครับเอามันปิ่นพุ่นละ ใช่ละ มาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ยอมไหมล่ะ
ไปอีกละ
เกือบแล้วเกือบแล้ว ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ปิ่นท้อง
ปีนแล้วปีนแล้วโอ้มันเกาะหางมันมันเลยปีนไว้ มันเลยนวงมันเลยนวงมาเขามันถือหางมันน่ะ
หืมหืม
พูดละพูดละ ตายแล้ว
ฟูอองลอง เรียบร้อยครับโอ้ย
เดี๋ยว
อ่ะ
ไปหาไปส้มผลงาน
ไปเชยชมผลงานครับพี่น้องครับ ตัวแรกก็งามเลย
อยากจะง่ายเลย
อู้
งานแล้ว
<coughs> จัดแล้วจัดแล้ว นำมาเมืองผลงานกันพี่น้องครับ เน็ตจะสาอัพมาได้หรอก <laughs> กันอยู่นี่ เต็มปาก ใส่สวยเขาเต็มปากเลย โอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน เอาครับผม เพิ่มเพิ่มแสงหนึ่งสองชึบ เฮ็ดจังได๋มันสิเห็นปลาตัวใหญ่ไหม
เอาใกล้ๆดิ
เออเอาหนึ่งสองสามเชฟ โอเคครับ
ครับ